สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มันจะห่างหายกันไปนานเนาะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการในการคำนวณธาตุอาหารในรูปแบบ ppm นะครับ ซึ่งก็จะเป็นทั้งแบบที่เราค้นหาสูตรปุ๋ยเป็น ppm แล้วก็นำมาเตรียมเป็นสต็อกปุ๋ยนะครับ แล้วก็แบบที่ 2 คือคำนวณจากที่เราเตรียมเป็นสต็อกปุ๋ยแล้ว แล้วก็ไปเจือจาง แล้วก็คำนวณเป็นธาตุอาหารเป็น ppm อีกทีหนึ่งครับ เมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เมื่อผมค้นข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับ พืชที่ผมต้องการปลูกเนี่ย ว่าเขาต้องการธาตุอาหารในความเข้มข้นเท่านี้นะครับ ตามตารางนี้ มีหน่วยเป็น ppm แล้วทีนี้ผมต้องการนำเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับ ไปเตรียมเป็นสต็อกปุ๋ย ซึ่งก็จะใช้วิธีการที่เคยคำนวณไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็มากรอกข้อมูลนะครับ ในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการคำนวณนะครับ ในส่วนนี้เพื่อเป็นข้อมูลคร่าวๆก่อน โดยธาตุอาหารที่ต้องการครับ แล้วก็ พิมพ์เอาไว้ตามตารางที่เป็นต้นแบบเลยนะครับ เมื่อเราได้เรียบร้อยก็ถือว่าความเข้มข้นเหล่านี้นะครับ เป็นความเข้มข้นปุ๋ยที่เราเอาไปใช้งานจริง ก็คือความเข้มข้น 1 เท่านะครับ 1x มีหน่วยเป็น ppm ซึ่งธาตุอาหารนะครับ ก็จะเป็นธาตุอาหารที่เป็นธาตุนะครับ ตัวนี้ NPK แคลเซียม แมกนีเซียม อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าในตารางคำนวณนะครับ อย่างที่เคยบอกในคลิปที่แล้วนะครับ เป็น ถ้าโพแทสเซียมเป็น K2O นะครับ ฟอสฟอรัสเป็น P2O5 แคลเซียมเป็นแคลเซียมออกไซด์ แมกนีเซียมออกไซด์ อะไรเงี้ยครับ ดังนั้น เราก็ต้องแปลงนะครับ แปลงจากธาตุตัวนี้ให้เป็นสารประกอบ เพื่อที่จะได้เอาไปใส่ในตารางคำนวณได้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็น 1x เหมือนเดิมครับ 1x มีหน่วยเป็น ppm ครับผม ส่วนตรงนี้ไนโตรเจนก็เหมือนเดิมครับ 175 นะครับ แต่ว่าในส่วนของฟอสฟอรัสนะครับ เราก็มาใส่ตรงนี้นะครับ 50 ก็เป็น 114.5 นะครับ โพแทสเซียมก็เป็น 252 นะครับ แคลเซียมก็เป็น 264.1 นะครับ แมกนีเซียม 83 แล้วก็ซัลเฟตนะครับ ซัลเฟอร์ 160 นะครับ ต่อมานะครับ แล้วก็มาออกแบบว่าสต็อกปุ๋ยของเราเนี่ย จะให้มีความเข้มข้นเป็นกี่เท่าของ ปุ๋ยที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่น ผมต้องการ เป็น 500 เท่านะครับ ก็เป็น 500x ใช่ไหมครับ หน่วยเป็น ppm เหมือนเดิม แล้วก็แค่เอา 500 คูณกับ ตารางในส่วนนี้นะครับ เราก็จะได้นะครับ ตารางช่องนี้คูณ 500 นะครับ แล้วก็ลากลงมานะครับทั้งหมด ฝั่งนี้คูณ500หมดนะครับก็จะได้ความเข้มข้นเป็น ppm ตามนี้นะครับ ซึ่งความเข้มข้น500เท่าหมายความว่า ตอนที่เราไปใช้งานจริงเราจะเอา stock ปุ๋ยที่เข้มข้น500เท่าเนี่ยนะครับไปเจือจางลง500เท่า เราก็จะได้ความเข้มข้นกลับมาเป็นความเข้มข้น 1x ก็คือ1เท่าเหมือนเดิมนะครับผม ทีนี้นะครับเมื่อเราได้หน่วยเป็น ppm แล้วนะครับ เราก็จะมาแปลงให้เป็นหน่วยเปอร์เซ็นต์นะครับ 10,000 ppm นะครับจะมีค่าเท่ากับ 1% โดยน้ำหนักต่อปริมาตรนะครับผม ก็แค่เอา 10,000 มาหารนะครับ ก็จะได้ฝั่งนี้นะครับ หารด้วย 10,000 ก็ลากลงมาเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้ความเข้มข้นนะครับเป็นหน่วยเปอร์เซ็นต์ตามนี้นะครับ เมื่อเราได้หน่วยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวไฮไลท์ไว้นะครับ เราก็จะเอาเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับมาใส่ในตาราง ตรงนี้นะครับที่เป็นธาตุอาหารที่เราต้องการของ stock ปุ๋ยนะครับ ตรงนี้มีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนักต่อปริมาตรนะครับผม ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นผมต้องการเตรียมปุ๋ยที่เป็น stock ปุ๋ยนะครับปริมาณ 1,000 กรัมก็คือประมาณ1ลิตรนะครับ เปลี่ยนเป็นลิตรก็ได้ครับตรงนี้ เป็นลิตร ตรงนี้เปอร์เซ็นต์ น้ำหนักโดยปริมาตรนะครับ ก็นำข้อมูลนะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราคำนวณไว้นะครับมาใส่ เมื่อเรานำข้อมูลมาใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการคำนวณนะครับ ในการเลือกแม่ปุ๋ยและก็คำนวณปริมาณ ที่เราต้องใช้นะครับตามวิธีการที่ได้อธิบายไปในคลิปที่แล้วนะครับสามารถกลับย้อนกลับไปดูได้นะครับ เมื่อคำนวณเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ข้อมูลนะครับแม่ปุ๋ยแล้วก็ปริมาตรที่เราต้องใช้นะครับในการเตรียมปุ๋ยทั้งหมด1ลิตรนะครับ ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นผมใช้แม่ปุ๋ยนะครับเป็นแคลเซียมไนเตรตนะครับ โดย ปริมาตรที่เราใช้เนี่ยผมยึดตามแคลเซียมนะครับโดยยึดแคลเซียมเป็นหลักนะครับ ต่อมานะครับโมโนโพแทสเซียมฟอสเฟตนะครับก็คือใช้ยึด ฟอสฟอรัสเป็นหลักนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือ ตัวของไนโตรเจนนะครับที่ใกล้จะ พอดีผมก็จะใช้โพแทสเซียมไนเตรตในการปรับ ไนโตรเจนก็จะครบ 87.5 กรัมพอดี ต่อไปก็จะปรับพวกแมกนีเซียม แล้วก็พวกจุลธาตุธาตุเหล็กอะไรพวกนี้นะครับจนครบ แล้วก็ปรับโพแทสเซียมเป็นตัวสุดท้ายนะครับด้วยโพแทสเซียมคลอไรด์นะครับ ก็จะได้เป็นปุ๋ย A แล้วก็ปุ๋ย B โดย แคลเซียมไนเตรตนะครับ 507.9 หรือว่า 508 กรัมเนี่ยก็เติมน้ำลงไปครบ 1,000 มิลลิลิตร ขณะที่ปุ๋ย B ก็เช่นเดียวกันนะครับทุกปุ๋ยรวมกันแล้วก็ เติมน้ำไม่ครบ 1,000 มิลลิลิตรเช่นเดียวกันนะครับก็จะได้ปุ๋ย A และ B นะครับ เมื่อได้ธาตุอาหารนะครับตามเปอร์เซ็นต์ที่เราต้องการแล้วทีนี้เราก็แปลงจากหน่วยเปอร์เซ็นต์เนี่ยของ stock ปุ๋ยนะครับตรงนี้ ให้กลับเป็น ppm เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาแทรกตรงนี้นะครับ แทรกตารางนะครับ ก็เป็น ppm นะครับ ppm จากข้อมูลตรงนี้นะครับ 10,000 ppm มีค่าเท่ากับ 1% นะครับ ดังนั้นตรงนี้ จะแปลงเป็น ppm ก็เอาเปอร์เซ็นต์คูณด้วย 10,000 นะครับ ก็คือฝั่งนี้คูณ 10,000 แล้วก็ลากลงมาเหมือนเดิมครับผม ก็จะได้หน่วยเป็น ppm นะครับนี่คือของ stock ปุ๋ยนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาคำนวณความเข้มข้นปุ๋ยเมื่อเรานำไปเจือจางพร้อมใช้งานนะครับจาก stock ปุ๋ยตรงนี้นะครับ แล้วก็แทรกตารางเหมือนเดิมครับ กดแทรกนะครับแทรกอีกก็ได้ครับ ตรงนี้เราไม่ทำสีนะครับ อย่างเช่นนะครับ การเจือจางนะครับตรงนี้ การเจือจาง ตอนใช้งานนะครับ ก็คือที่ผม เตรียมสต็อกเอาไว้นะครับ ก็คือ500เท่าใช่ไหมครับดังนั้น ตอนใช้งานจริงเพื่อให้ได้ความเข้มข้นเท่านี้ก็ต้องเจือจางลง500เท่าเช่นกันหมายความว่า1 cc เนี่ยต้องเติม ลงไปในน้ำ500 cc หรือว่า2 cc ต่อลิตรนั่นเอง ใช่ไหมครับ ดังนั้นตรงนี้ก็เป็น2มีหน่วยเป็น มิลลิลิตร ต่อลิตรนะครับ ต่อลิตร มิลลิลิตรต่อลิตรนะครับตรงนี้เป็นเลข2ตรงนี้ก็จะเป็นความเข้มข้น เมื่อใช้งานจริงนะครับเป็น ppm จะมาดูสูตรการเจือจางนะครับว่า เมื่อเจือจางแล้วความเข้มข้นจะเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับ โดยสูตรก็คือความเข้มข้นเริ่มต้นคูณด้วยปริมาตรเริ่มต้น จะมีค่าเท่ากับความเข้มข้นสุดท้ายนะครับคูณด้วยปริมาตรสุดท้าย นั่นก็คือความเข้มข้นก่อนเจือจางนะครับ หมายความว่าความเข้มข้นของ stock ปุ๋ยนั่นแหละครับ คูณด้วยปริมาตรก่อนเจือจางก็คือปริมาตรของ stock ปุ๋ยที่เราใช้นะครับ ก็คือ2มิลลิลิตรใช่ไหมครับ ต่อลิตร แล้วก็ ความเข้มข้นหลังการเจือจางก็คือความเข้มข้นของน้ำปุ๋ยที่เราเจือจางเรียบร้อยแล้ว คูณด้วยปริมาตร หลังเจือจางก็คือปริมาตร ของน้ำปุ๋ย ที่เราเจือจางเรียบร้อยครับ เมื่อเรากลับสมการนะครับ ก็จะได้นะครับ ความเข้มข้น หลังเจือจางก็คือความเข้มข้นที่เราต้องการหาใช่ไหมครับ ก็จะเท่ากับความเข้มข้นก่อนคูณปริมาตรก่อนหารด้วย ปริมาตรสุดท้ายนะครับ เป็นตัวหาร โดยหน่วยของความเข้มข้นของฝั่งนี้กับฝั่งนี้ต้องเป็นหน่วยเดียวกันนะครับ ปริมาตรก็เช่นเดียวกัน ปริมาตรฝั่งนี้กับปริมาตรฝั่งนี้ก็ต้องเป็น หน่วยเดียวกันนะครับ จากสูตรนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับไนโตรเจน ความเข้มข้นเริ่มต้นใช่ไหมครับ ก็คือ stock ปุ๋ยตรงนี้ ก็คือความเข้มข้นตรงนี้ ปริมาตรที่ใช้ก็คือปริมาตร2มิลลิลิตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็ ปริมาตรสุดท้ายก็คือลิตรตรงนี้นะครับ1ลิตรก็คือ 1,000 มิลลิลิตรนั่นเองครับ ตรงนี้เราก็จะได้นะครับ เท่ากับ ความเข้มข้นเริ่มต้นใช่ไหมครับ คูณปริมาตรเริ่มต้น หารปริมาตรสุดท้ายก็คือ 1,000 มิลลิลิตร เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้หน่วยเดียวกันก็คือหน่วย ppm หน่วย ppm นะครับ หน่วยเดียวกัน ppm ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เท่ากับ ความเข้มข้นตรงนี้ คูณปริมาตรตรงนี้หาร 1,000 นะครับ ช่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ คูณ2หาร 1,000 กดลากไม่ได้นะครับ กดลากตรงนี้ก็จะเลื่อน ตรงนี้ คูณ2หาร 1,000 เมื่อคำนวณเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้หน่วย ppm ของธาตุอาหารที่เราเจือจางเรียบร้อยนะครับ เราก็มาเช็คดูว่า ได้ตรงตามที่เราต้องการไหมครับ ก็คือความเข้มข้น1เท่านะครับ ที่เราได้จากสูตร ต้นแบบนะครับ เราก็จะได้ไนโตรเจนใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่า 175 ppm เหมือนกันนะครับ ยกเว้นส่วนที่เป็นจุลธาตุนะครับ ที่จะไม่ตรงเพราะว่า จุลธาตุเนี่ย นิกสเปรย์เนี่ยจะให้ความเข้มข้น ของจุลธาตุแต่ละตัวใกล้เคียงกันนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ แต่ว่าสูตรปุ๋ยเนี่ยต้องการตัว จุลธาตุเนี่ยต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ไม่เป็นไร ผมเลือกปรับตามจุลธาตุที่ต้องการเยอะสุดนะครับยกเว้นธาตุเหล็กก็คือปรับตาม ตัวของ โบรอนนะครับ ปรับตามโบรอนตัวนี้นะครับ ซึ่งก็จะได้ธาตุอาหารครบทุกตัวข้างหลังเนี่ยครบหมดนะครับ จะได้ไม่ต้องเติมเพิ่มอีก แล้วก็ธาตุเหล็กปรับด้วยเหล็กม่วงเหมือนเดิมครับ ถ้าเราเปลี่ยนการเจือจางนะครับจาก ไม่ใช่ 2 มิลลิลิตร อย่างเช่น 1 มิลลิลิตรนะครับ ความเข้มข้นของ ppm ก็จะลดลงนะครับ หรือถ้าเพิ่มขึ้นเป็น 4 มิลลิลิตร อย่างเงี้ย ความเข้มข้นก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านะครับ ก็เป็นไนโตรเจน 350 อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการคำนวณในการ แปลงจากธาตุอาหารนะครับ ppm สูตรต้นแบบเนี่ยให้เป็น เปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะนำมาเตรียมเป็น stock ปุ๋ย แล้วก็คำนวณจาก stock ปุ๋ยหน่วยเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้ย้อนกลับเป็น ppm จากการคำนวณนะครับ ซึ่งใกล้เคียงกับความเป็นจริงนะครับ มากกว่าหน่วย ppm ที่ได้จากการวัดด้วยตัว EC meter นะครับ จากที่เคยกล่าวไปในคลิปต้นๆนะครับหน่วย ppm ของ EC meter นะครับ ก็คือไอตัว TDS นะครับ Total Dissolved Solid นะครับ ของเครื่อง EC meter เนี่ยจะคำนวณมาจาก การวัดค่า EC ก็คือค่าการนำไฟฟ้า และก็แปลงเป็นหน่วย ppm ไม่ใช่การวัดโดยตรงนะครับ เป็นการวัดทางอ้อม ซึ่งผลที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะไม่ตรงตามความเป็นจริงเท่าไหร่ เพราะว่า สารแต่ละตัว มีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้าที่แตกต่างกันนะครับ คือเครื่องไม่ได้ฉลาดถึงขนาดที่จะรู้ว่าเราเอาไปวัดเกลือของสารประกอบตัวไหนนะครับ และจะเทียบเป็น ppm ด้วยค่าไหนกันแน่ ซึ่งการเทียบจาก EC นะครับเป็น ppm เนี่ยก็จะใช้ค่ากลางตัวหนึ่งซึ่งเป็น ค่าโดยรวมรวมๆของเกลือแต่ละตัว อย่างเช่นถ้าเป็นน้ำปุ๋ยก็จะใช้ค่าอย่างเช่น 0.7 เป็นตัวคูณอะไรครับ หรือถ้าเป็นน้ำเกลือน้ำทะเลอะไรเงี้ยที่มีโซเดียมคลอไรด์เยอะ ก็จะใช้ 0.5 อะไรเงี้ยครับเป็นต้นนะครับ ดังนั้น ppm จากที่เราคำนวณจะไม่ตรงกับ ppm ที่เราเอาเครื่องมือไปวัดนะครับ แล้วเราจะยึดตัวไหน โดยทั่วไปถ้าเราจะยึดความเข้มข้นของปุ๋ยนะครับ ที่จะลดต้นพืชเนี่ย ถ้ายึดค่า EC ให้ดูจากเครื่อง EC meter นะครับ อย่างเช่นค่า EC 1.5 มิลลิซีเมนต์ต่อเซนติเมตร ค่า EC 2 มิลลิซีเมนต์ต่อเซนติเมตร อย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้น แต่ถ้าจะยึดค่า ppm ให้ไปยึดค่าจากการคำนวณแทนนะครับผม ซึ่งจะได้ค่าที่ตรงตามความเป็นจริงมากกว่า ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ บางท่านนะครับที่ต้องการคำนวณปุ๋ยให้มีหน่วยเป็น ppm เพื่อที่จะเอาไปเทียบ ตามสูตรปุ๋ยมาตรฐานต่างๆ หรือถ้าเราค้นสูตรปุ๋ยมาแล้วเราจะเอามาเตรียมได้ยังไงนะครับ ก็สามารถคำนวณได้ตามที่กล่าวไปข้างต้นได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ